นะคะพริกทอดค่ะยี่สิบเม็ดแล้วก็ใบมะกรูดทอดเสิร์ฟเลยนะคะ ต่อหัวเสือคั่วเกลือค่ะ สมุนไพรนะคะ
Clear River
ค่ะวันนี้นะคะเคียจะทำ ต่อหัวเสือคั่วเกลือนะคะไปชมกันเลยค่ะก็มีนะคะต่อหัวเสือค่ะง่ายๆเลยค่ะ พริกทอดนะคะใบมะกรูดทอดค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผงนัวและผงชูรสเกลือรสดีค่ะแค่นี้แหละค่ะนะคะเติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ต่อลงไปเลยนะคะ ประมาณสองขีดค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็คั่วไปจนกว่า เอ่อทอดไปจนกว่า ข้างในเขาขาวๆอะค่ะจะเป็นไต เป็นไตแล้วขาวๆเนี่ยคือสุกแล้ว แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสด้วย เอ่อผงนัวและผงชูรสนะคะครึ่งช้อนกาแฟค่ะเกลือหนึ่งหยิบ แล้วก็รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะ เอ่อซอสฝาเขียวนะคะหนึ่งช้อนกาแฟค่ะเอ้ยหนึ่งช้อนใช่ค่ะหนึ่งช้อนกาแฟ ใส่เยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเค็มแล้วไม่อร่อย นะคะพริกทอดค่ะยี่สิบเม็ดแล้วก็ใบมะกรูดทอดนะคะ ยี่สิบใบค่ะโรยลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะต่อหัวเสือคั่วเกลือค่ะ สมุนไพรนะคะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะอ๋อแต่เคียจะบอกไว้ก่อนนะคะต่อหัวเสือนี่เอ่อกินไม่ได้ทุกคนนะคะบางคนถ้าแพ้นี่ เห่อขึ้นเลยค่ะ คนแพ้กินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย